สวัสดีค่ะพ่อแม่พี่น้องมื้อนี้ก็มาพ้อกับมาดามคำนวณอีกคือเก่าเนาะค่ะ ในทางช่อง YouTube มื้อนี้เป็นวันที่ ยี่สิบ เด้อค่ะเด้อมาดามจะมาวางแนวทางของลาวสามัคคี เรามีกันทุกวันสองทุ่มครึ่งลาวสามัคคีก็ออกเนาะค่ะเนาะ แนวทางจะเป็นของเจ็ดเซียนดังเป็นจังไดพ่อแม่พี่น้องมีไผใดไผตามมาดามบ่เมื่อคืนนี้ ของมาดามเข้าไปลาวสามัคคีสองงวดติดๆแล้วเนอะค่ะ สองงวดติดแล้วพ่อแม่พี่น้องมือขึ้นกับเข้าไปที่ห้าเจ็ดเข้า เต็มเต็มแบบไม่ต้องกลับตัวเน้นตัวเจาะเมื่อนี้ถ้าผู้ใดเป็นแฟนคลับของมาดาม ห้ามพลาดห้ามละสายตาห้ามมาไปลาวสามัคคีสองทุ่มครึ่งคืนนี้นะคะ กราบขอบคุณขอบคุณเซียนเซียนเจ็ดเซียนดังที่ให้ตัวเลขแนวทางมาวางทางช่องเนาะแล้วก็กราบขอบคุณขอบคุณ เอฟ ซี ทุกท่านที่เข้ามาติดตามชม ไม่ว่าจะเป็น เอฟ ซี ใหม่ เอฟ ซี เก่า ที่เข้ามากดไลค์กดแชร์กดติดตามกราบขอบพระคุณหลายๆเด้อค่ะเด้อเลขทุกตัวให้แค่เป็นแนวทางนะคะโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม เลขมีเข้ามีหลุดเข้าไปเบิ่งตัวเลขแนวทางด้วยกันเลยค่ะ
ค่ะนี่ก็จะเป็นลาวสามัคคีของดารามาดามพ่อแม่พี่น้อง ผู้ใดเป็นแฟนคลับลาวสามัคคีบ่น้อมีผู้ใดไปผู้ใดตามลาวสามัคคีบ่เนาะ ลาวพัฒนาของมาดามบ่บ่ผ่านเนาะมื้อคืนเนาะแต่ว่าลาวสามัคคีสองงวดติดแล้วพ่อแม่พี่น้อง ลาวสามัคคีสองงวดติดติด ของดารามาดาม งวดก่อนเข้าไปที่ศูนย์แปดแปดศูนย์ เมื่อคืนนี่เข้าตัวเน้นตัวเจาะตรงๆค่ะ ตรงๆค่ะ ห้าเจ็ด แบบบ่ต้องกลับ ห้าเจ็ดตรงๆพ่อแม่พี่น้อง เป็นจังใดมีผู้ใดใดผู้ใดตามบ่มีดารา ทาง ลาวสามัคคีบ่ มื้อนี้ถ้าบ่ยังบ่มื้อคืนนี้ถ้ายังบ่ทันได้ไปมื้อนี้มาตามต่อเนาะค่ะเนาะ ใครจะตามของมาดามเตรียมตัวแคปหน้าจอ แล้วไปด้วยกันว่า จะถึงลาวสามัคคีไหม สองทุ่มครึ่งคืนนี้เนาะค่ะเนาะอ่ะสายขยันไปลาวสามัคคีผู้ใดเจ็บหนักจากลาวพัฒนาไปพักที่ลาวสามัคคีสองทุ่มครึ่งคืนนี้มีกันทุกวันเนาะค่ะ มาดามให้วันนี้รูดลาวสามัคคี สองทุ่มครึ่งคืนนี้สามกับห้าสองตัวสี่หาง สองตัวก็จะมีสามหกสามเจ็ด สามแปด ห้าเจ็ด ตัวกันก็จะเป็น ห้าสาม สามตัวสามหาง ห้าสามเจ็ด ห้าสามแปด ห้าสามหกนะคะ สองตัวเน้นสามหาง เน้นไปที่สามเจ็ด สามหก แล้วก็สามแปดนะคะ สามตัวเน้นสองหาง เน้นไปที่ ห้าสามเจ็ด ห้าสามหก อ่ะ แคปหน้าจอ ถ้าใครจะตามของมาดามวันนี้เนาะ สายขยันไปลาวสามัคคีพ่อแม่พี่น้อง มีกันทุกวันเนาะค่ะ อ่ะ แคปหน้าจอแล้วไปต่อเป็นของแลกรับนางฟ้า ของแลกรับนางฟ้ากะยังบ่หลุดเนาะ เจ็ดยังมาให้เห็นค่ะ เจ็ดยังมาให้เห็น งวดก่อนของเพิ่นกะ ตัววิ่งตัวรูดกอดข้อกันมาเด้อพ่อแม่พี่น้อง ของเลขลับนางฟ้า ถือว่าเดินดีค่ะ ผู้ใดเป็นแฟนคลับเลขลับนางฟ้า งวดนี้ก็เข้าไปตรงๆได้นี่ หกหนึ่ง ของเลขลับนางฟ้าเนาะ ถือว่าสุดยอดพ่อแม่พี่น้อง ถือว่าสุดยอด อ่ะ ผู้ใดที่ตามรับนางฟ้า ลาวสามัคคีของเพิ่นเดินดี ลาวสามัคคีเดินดี มื้อนี้เตรียมตัวแคปหน้าจอ ว่าเลขลับนางฟ้าจะให้ตัวไหน จะเข้าจะปังอีกไหม ผู้ใดเป็นแฟนคลับ จับตามอง ห้ามละสายตา เพื่อปุ๊บเข้าปั๊บพ่อแม่พี่น้อง เลขลับนางฟ้าให้มาวันนี้ ลูดลาวสามัคคี สองทุ่มครึ่งคืนนี้ ศูนย์กับสอง สองตัวสี่หาง ศูนย์สี่ ศูนย์หก สองสี่ สองหก เบิ้ลก็จะเป็น ศูนย์ศูนย์ สองสอง สามตัวสามหาง สองตัวก็จะ เออ สามตัวสามหาง ศูนย์สองสี่ ศูนย์สองหก ศูนย์ศูนย์สอง นะคะ สองตัวเน้นสองหาง เน้นไปที่สองสี่ สองหก สามตัวเน้นสองหาง เน้นไปที่ศูนย์สองสี่ ศูนย์สองหก แคปหน้าจอ ถ้าใครจะตามของเลขลับนางฟ้าวันนี้แล้วไปต่อเป็นของ เป็นของช่อเชียร์ชัยต้องกราบขอโทษขออภัยบ่ผ่านเนาะ มื้อคืนนี้ของเพิ่นบ่ผ่าน มื้อนี้มื้อใหม่ไปใหม่เลยพ่อแม่พี่น้อง ช่อเชียร์ชัยให้มาวันนี้รูดลาวสามัคคีสองทุ่มครึ่งคืนนี้ แปดกับ เก้า สองตัวสี่หาง แปดสาม แปดสี่ เก้าสาม เก้าสี่ ตัวกันจะเป็นแปดเก้า สามตัวสามหาง สามตัวจะมีแปดเก้าสาม แปดเก้าสี่ แปดเก้าแปด สองตัวเน้นสามหาง เน้นไปที่สาม เอ้ย แปดสาม แปดสี่ แล้วก็เก้าสี่ สามตัวเน้นหางเดียว แปดเก้าสี่ แคปหน้าจอ ถ้าใครจะตามของโชเชษชัยกราบขอบคุณขอบคุณโชเชษชัยเด้อ ที่ให้ตัวเลขแนวทางมาวางทางช่องเนาะกราบขอบพระคุณหลายๆ ต่อไปเป็นของซองสุวรรณ ของซองสุวรรณก็ไม่ผ่านต้องกราบขอโทษขออภัย คันมือไปก็ไปน้ำกันหมดพ่อแม่พี่น้องเอ้ยมือหยุดก็หยุดไปน้ำกันอ้าวมื้อนี้มื้อใหม่เอาใหม่สองทุ่มครึ่งคืนนี้ ซองสุวรรณให้มารูดลาวสามัคคี เก้ากับหนึ่งสองตัวสี่หาง สองตัวก็จะมีเก้า สองเก้าสาม หนึ่งสองหนึ่งสาม สามตัวกันก็จะเป็นเก้าหนึ่งสามตัวสามหางหนึ่งเก้าสองหนึ่งเก้าสาม เก้าหนึ่งเก้าด้วยค่ะสองตัวเน้นสองหางเน้นไปที่เก้าสองเก้าสาม สามตัวเน้นหางเดียว หนึ่งเก้าสองค่ะแคปหน้าจอ ถ้าใครจะตามของซองสุวรรณแล้วไปต่อ เป็นของใคร เป็นของเซียนหนุ่มเนาะของเซียนหนุ่มกับบ่ผ่านต้องกราบขอโทษขออภัย เกิดหยังขึ้นเนาะคือบ่ไปเนาะ ของเซียนหนุ่มเนาะอ่ะแคปหน้าจอพ่อแม่พี่น้องถ้าผู้ใดจะตามของเซียนหนุ่ม เซียนหนุ่มให้มาวันนี้รูด ลาวสามัคคีสองทุ่มครึ่งคืนนี้ สามกับห้าสองตัวสี่หาง สองตัวสี่หางก็จะมีสาม แปดสามเก้าห้าแปดห้าเก้า ตัวกันก็จะเป็นสามห้าสามตัวสามหาง สามห้าแปดสามห้าเก้าสามสามห้า สองตัวเน้นสองหางเน้นไปที่ห้าแปด ห้าเก้าสามตัวเน้นหางเดียว สามห้าแปดแคปหน้าจอถ้าใครจะตามของเซียนหนุ่มวันนี้แล้วไปต่อเป็นของใคร เป็นของเลขมีที่มาของเลขมีที่มากับบ่ผ่านต้องกราบขอโทษขออภัย ลาวสามัคคีเนาะ แต่ว่าลาวพัฒนาเพิ่นสองงวดติดเด้อพ่อแม่พี่น้องเด้อ มื้อนี้มื้อใหม่ไปใหม่ผู้ใดถือเป็นแฟนคลับของเลขมีที่มาไปลาวสามัคคี เลขมีที่มาให้มาวันนี้รูดลาวสามัคคีสองทุ่มครึ่งคืนนี้ สามกับห้าสองตัว สี่หาง สามเก้าสามหนึ่ง ห้าเก้าห้าหนึ่ง เบิ้ลจะเป็นสามสามห้าห้าสามตัวสามหาง สามห้าเก้าสามห้าหนึ่ง สามสามห้าสองตัวเน้นสองหางเน้นไปที่สามเก้า ห้าเก้า สามตัวเน้นหางเดียวสามห้าเก้าแคปหน้าจอถ้าใครจะตามของเลขมีที่มาวันนี้ แล้วไปต่อกราบขอบบุญขอบคุณเลขมีที่มาเด้อที่ให้ตัวเลขแนวทางมาวางทั้งช่องเนาะ กราบขอบพระคุณเป็นอย่างสูงเพราะเลขทุกตัวเอามาแคปเป็นแนวทางพ่อแม่พี่น้อง ของล็อกจิกพารวยก็ไม่ผ่านเนาะมือนี้มือใหม่ไปใหม่ วันนี้วันใหม่ไปใหม่ล็อกจิกพารวยให้มาวันนี้รูด ลาวสามัคคีสองทุ่มครึ่งคืนนี้ ห้ากับหกสองตัว สี่หาง สองตัวก็จะมีห้าแปดห้าเก้า หก หกเก้าหกแปด ตัวกันจะเป็นห้าหกสามตัวสามหาง หกห้าแปดหกห้าเก้า หกห้าหกสองตัวเน้นสองหาง เน้นไปที่ห้าแปด หกแปดสามตัวเน้นหางเดียว หกห้าแปดแคปหน้าจอ ถ้าใครจะตามของล็อกกิ๊กพารวยแล้วก็กราบขอบคุณขอบคุณล็อกกิ๊กพารวยเด้อที่ให้ตัวเลขแนวทางมาวางทั้งช่องเนาะ กราบขอบพระคุณหลายๆแล้วก็กราบขอบคุณขอบคุณ เอฟ ซี ทุกท่านที่เข้ามาติดตามชมไม่ว่าจะเป็น เอฟ ซี ใหม่ เอฟ ซี เก่า ที่เข้ามากดไลค์กดแชร์กดติดตามเนาะกราบขอบพระคุณหลายๆคลิปนี้ขอให้ทุกท่านจงมีแต่ความสุขและโชคดี เอาไว้เจอกันใหม่ในคลิปต่อไปนะคะคลิปนี้ก็สวัสดีค่ะ